กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นญาติ ฝันเห็นพี่น้อง ญาติพี่น้องนั้นเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ถ้าหากว่าในความฝัน คุณได้ฝันเห็นญาติ หรือได้ฝันเห็นพี่น้อง ที่ได้จากกันไปไกลหรืออยู่ห่างกัน คำทำนายฝันนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับข่าวสารจากญาติพี่น้อง ซึ่งจะเป็นไปได้ทั้งข่าวดีและข่าวร้าย หรือไม่อย่างนั้นแล้ว ตัวของคุณเองก็จะได้ลาภลอย เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณได้ฝันเห็นญาติหรือพี่น้องได้แก่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามศูนย์สาม สามศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า